สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kanlaphat TOSUPAREOKMONGKOL รหัสนิสิต หกห้าหนึ่งศูนย์ห้าห้าศูนย์หกสามหก เซกสองห้าศูนย์ โครงงานที่จะมานำเสนอคือเรื่องการบริหารโหลดอัจฉริยะในระบบไมโครกริดที่ใช้พลังงานทดแทนด้วยอัลกอริทึม เอ ไอ ที่มาหรือปัญหาที่จะทำโครงงานนะคะ ภาพรวมของปัญหาคือระบบไฟฟ้าในปัจจุบัน ไมโครกริดเป็นระบบจ่ายไฟฟ้าขนาดเล็กที่สามารถทำงานได้ทั้งแบบเชื่อมต่อกับระบบใหญ่และแบบแยกอิสระ โดยไมโครกริดมักใช้พลังงานหมุนเวียน เช่น แผงโซลาร์เซลล์และกังหันลมร่วมกับแบตเตอรี่ ปัญหาหลักที่เกิดขึ้นคือแหล่งพลังงานหมุนเวียนเหล่านี้มีความไม่แน่นอนสูง เช่น พลังงานแสงอาทิตย์ลดลง หรือลมแรงไม่สม่ำเสมอทำให้พลังงานที่ผลิตได้ขึ้นๆลงๆ เมื่อจ่ายพลังงานให้โหลดที่ไม่คงที่ เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน หรือระบบมอเตอร์ในโรงงาน การที่พลังงานไม่พอหรือเกิน อาจทำให้เกิดระบบไฟฟ้าเกิดแรงดันตก เกิดการโหลดเกิน หรือสูญเสียพลังงานโดยเปล่าประโยชน์ โครงงานนี้จึงมีเป้าหมายเพื่อออกแบบระบบบริหารโหลดอัจฉริยะที่สามารถวิเคราะห์และควบคุมโหลดแบบอัตโนมัติได้แบบเรียลไทม์ โดยใช้อัลกอริทึม เอ ไอ ภายในระบบไมโครกริดที่มีพลังงานทดแทน วัตถุประสงค์และขอบเขตของโครงงาน วัตถุประสงค์ หนึ่ง จำลองระบบไมโครกริดที่ใช้แหล่งพลังงานทดแทน ได้แก่พวกโซลาร์ พี วี กับแบตเตอรี่ สอง พัฒนาอัลกอริทึม เอ ไอ เช่น Decision Tree หรือ Artificial Neural Network เพื่อควบคุมการเปิดปิดโหลดอย่างชาญฉลาด สาม ปรับสมดุลการใช้พลังงานโดยไม่ต้องอาศัยการควบคุมจากคน สี่ วิเคราะห์ประสิทธิภาพของระบบเทียบกับการควบคุมแบบเดิม ขอบเขตนะคะ จะใช้ MATLAB Simulink ในการสร้างระบบไฟฟ้าและจำลองพลังงานจากแผงโซลาร์ ใช้ Python ในการฝึกโมเดล เอ ไอ แล้วก็จะไม่ใช้อุปกรณ์จริงในเฟสแรก โหลดที่ควบคุมจะมีระดับความสำคัญ เช่น โหลดสำคัญได้แก่ระบบแสงสว่าง ตู้เย็น และโหลดรอง ได้แก่พัดลม และระบบชาร์จรถไฟฟ้า ความรู้หรือเครื่องมือที่จะใช้ในการทำโครงงาน ความรู้ที่ใช้นะคะจะเป็นเรื่องระบบไมโครกริด เครื่องกำเนิดพลังงานหมุนเวียน การควบคุมโหลด อัลกอริทึม เอ ไอ และการจำลองระบบไฟฟ้าและพลังงาน ส่วนเครื่องมือที่ใช้ก็เป็น MATLAB Simulink ใช้สร้างระบบจ่ายไฟจำลอง Python ใช้พัฒนา เอ ไอ Excel ใช้วิเคราะห์ข้อมูลโหลด ใช้ในการวิเคราะห์พฤติกรรมการใช้ไฟ เช่นดูว่าโหลดใช้งานช่วงไหนบ้าง แล้วก็หรือช่วงไหนใช้ไฟเยอะ แล้วก็จะมีการใช้ข้อมูลจริงจาก เอ็น อาร์ อี แอล เพื่อให้ เอ ไอ ได้เรียนรู้พฤติกรรมการใช้โหลดในชีวิตจริงค่ะ ผลลัพธ์ของโครงงานนะคะ จะประกอบไปด้วยระบบต้นแบบจำลอง ได้แก่ หนึ่ง แหล่งจ่ายพลังงานจำลอง คือพวกแผงโซลาร์เซลล์พร้อมกราฟพลังงานตามช่วงเวลา แบตเตอรี่จำลองที่มีข้อจำกัดด้านความจุและการจ่ายไฟ สอง โหลดจำลอง แบ่งเป็นโหลดสำคัญ เช่น แสงสว่าง ตู้เย็น และโหลดไม่สำคัญ เช่น พัดลมหรือ อี วี Charger และโหลดจะเปิดปิดตามสภาพพลังงานที่มี สาม ตัวควบคุม เอ ไอ วิเคราะห์สถานะพลังงานแบบเรียลไทม์ และสามารถสั่งเปิดปิดโหลดโดยอัตโนมัติเพื่อรักษาเสถียรภาพของระบบ โดยจะมีแดชบอร์ดแสดงผล เช่น กราฟการใช้พลังงาน สถานะแบตเตอรี่ และโหลดที่ถูกควบคุม ในส่วนแอปพลิเคชัน จะประกอบไปด้วยการแสดงสถานะโหลดแบบเรียลไทม์ แสดงระดับพลังงานของแหล่งจ่ายและแบตเตอรี่ และสามารถบอกได้ว่าโหลดใดถูกเปิดหรือปิดอยู่ มีการใช้งานผ่านคอมพิวเตอร์หรือมือถือ และสามารถต่อยอดเป็นงานวิจัยหรือพัฒนาแบบเชิงพาณิชย์ เช่น Smart Home Load Management ได้ค่ะ วิธีการตรวจสอบความถูกต้อง คุณภาพ หรือประสิทธิภาพของผลงาน ทดสอบระบบจำลองในสภาวะโหลดและพลังงานที่แตกต่างกัน เช่น การทดสอบที่พลังงานเกิน พลังงานขาด หรือตอนที่โหลดเปลี่ยนตลอดเวลา แล้วก็มีการเปรียบเทียบระบบก่อนหลังใช้ เอ ไอ โดยวิเคราะห์ค่าแรงดัน ค่าความเสถียร และค่า accuracy ของ เอ ไอ มีการใช้ Confusion Matrix อาร์ เอ็ม เอส อี เพื่อวัดความแม่นยำของ เอ ไอ แผนการดำเนินงาน ในภาคต้นนะคะ ช่วงเดือนสิงหาคมจะศึกษาทฤษฎีไมโครกริด พลังงานทดแทน และอัลกอริทึม เอ ไอ เดือนกันยายน จะรวบรวมข้อมูล โหลดจำลอง และออกแบบระบบไมโครกริดเบื้องต้น ในเดือนตุลาคม พัฒนาโมเดล เอ ไอ และทดลองฝึกด้วยข้อมูลจำลอง ส่วนในภาคปลาย ในช่วงเดือนพฤศจิกายน จะทดสอบระบบควบคุมโหลดในสถานการณ์จริง และเก็บรวบรวมข้อมูล ช่วงธันวาคม มีการวิเคราะห์ผลเปรียบเทียบก่อนและหลังใช้ เอ ไอ และปรับปรุงระบบ และในช่วงมกราคมถึงมีนาคม จะตรวจเช็คโปรเจกต์ของโครงงานอีกครั้ง เขียนรายงานและจัดทำสไลด์นำเสนอค่ะ เอกสารอ้างอิงที่ใช้ในโครงงานนี้ เอกสารฉบับแรกโดยโมฮัมหมัด ได้เสนอแนวทางการบริหารจัดการพลังงานในไมโครกริดด้วย เอ ไอ ซึ่งเป็นกรอบแนวคิดหลักที่นำมาใช้ในโครงงานนี้ค่ะ สอง คือ ของไคชุนโจ ได้พูดถึงการพยากรณ์โหลดโดยใช้ Big Data และ Machine Learning ซึ่งเป็นแนวทางที่นำมาใช้ในการพัฒนาโมเดลคาดการณ์พลังงาน และฉบับที่ สาม เป็นของหยงหลิว ใช้ Deep Learning ในการควบคุมโหลดในระบบไมโครกริดแบบผสม ซึ่งใกล้เคียงกับโจทย์ของโครงงานนี้ และแสดงให้เห็นว่า เอ ไอ มีศักยภาพในการตัดสินใจควบคุมโหลดได้อย่างแม่นยำค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ